อันที่ 1 ขั้นที่ 1 1 ตรงสติกเกอร์ แล้วก็ low two สายมีเสียงสั้นยาว 1 สั้น 2 ยาว ถึงเต็มโบ ถึงใต้นิ้วโป้งเลย ต่อไป 1 สั้น สั้นมาก ไม่ถึงตัวเล็ก 2 ยาว low two ต่อไปเป็นโบขึ้น 1 สั้น 2 ยาว แล้วกลิ้งโบกลับไปข้อศอกเข้าขึ้น ข้อศอกขนานกับพื้น ข้อศอกนี้เข้า นิ้ว 3 บนสายเร 3 แล้วฮู้ 3 ฮู้ ซ้อมอันนี้ให้คล่อง ต่อไปแบบต่อเนื่องมากขึ้น เป็นแบบหยุดนะ สั้นยาว 1 2 สั้นยาว 1 2 สั้นยาว 1 2 ข้อศอกเข้าขนานกับพื้น กด 3 นิ้วตั้ง 3 ฮู้วาง ต่อไปแบบค่อนข้างต่อเนื่องมาก พร้อม ไป เข้าขึ้น ฮู้วาง จบขั้นที่ 1